พี่
<laughs> สวัสดีค่ะก่อน
นะคะ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
พี่ซัมเมอร์น้องหมา ซัมเมอร์ พี่เพชร
น้องหมา
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
มาเอาของเล่น
เอาของเล่นทำไม
ได้เลย
แอบหยุดเล่นไว้ตัวนี้หา
วันนี้
ของเล่นมาเลย
วู้ วันนี้จะเอาของเล่นไปทำไม
ไม่เอาหน้าตั้งจะได้เลย
ซ่อนของเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่เซนเป็นคนซ่อนแล้วให้น้องซัมเมอร์หานะ
เอ้ ย
โอเคไหม
อามือเมื่อคะ วันนี้นะครับเราจะมีกฎกติกาว่าเอา เราจะซ่อนสามชิ้น เป็น เป็ด เต่าแล้วก็ปลาวาฬและซัมเมอร์ต้องหาสามตัวนี้นะ
มันอยู่ตรงทำตอนนี้
เอาเมื่อหลับตา
เมื่อหลับตาเร็ว
นับ
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
สิบเอ็ด
ซัมเมอร์เสร็จแล้วนะคะมาดูเร็วมาดูเร็ว
ขากัน สาม
มีเหรอ ในฉลามมีเหรอ
ค่ะ
ไหนดูเร็วๆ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 ดูสิ เปิดดูเปิดดู
ดีไหมเฮ้ย
มิมี่
ซัมเมอร์อันนี้ยากที่สุดเลยนะเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ ย
เย
เย้ เก่งมากเลยซัมเมอร์ไปไปมาหาอีกอันนึง
้
มาหาอีกอันนึง
หุยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาอีกอัน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะปลาปลา ปลาปลาโลมา
ปลาโลมา
เย้เหลืออีกอันนึงเมื่อเหลืออีกอันนึง ไปดูซิอะไรอ่ะ
ซัมเมอร์
เป็ด
เย้
เจใหม่
ฝากอะไร กดอะไร
กดลิง
กดดิ่ง
กดกระดิ่งกดอะไรอีก
กดใคร
กด subscribe แล้วกดอะไรอีกอย่างหนึ่ง กดไลค์
กดโอเค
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 ให้กับช่อง
เจ็ดยอด
ซัมเมอร์พิกพิกบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ชามอ พี่เพชร